พี่น้องจ๋าสวัสดีย่ามมาแรงโอ้ยย่ามมาแรงดอกสองสามทุ่มแล้ว สามทุ่มกว่านะคะเรา มาเดินที่ ซิกทูนา เมืองซิกทูนาพี่น้องซิกทูนาเป็นเมืองเก่าของ ของอ่าเขาเรียกอะไรนะ ของสวีเดนโอ้ยดอกไม้นี่สวยนะเนี่ย สีเหลืองบานพอดีเลย โน้นมองไปทางโน้นก็จะเป็นทะเลสาบด้วยจ้ะ สวยงาม เพราะช่วงตอนบ่ายสามนะก็จะสิเต้นอ้อมเนาะแล้วก็ เอาต้นนี้ขึ้นนะนะ ช่วงเขาเอิ้นเอียงก็ กลางฤดูร้อน สวยงามค่ะ ซิกทูน่า โอ้ดอกไม้งามเด้อพี่น้อง อันนี้ดอกอย่างว่าเม็ดมีเม็ดบ่นี่เม็ดมันนี่นี่ เอาไปปลูกบ้านเฮาได้บ่ แต่ว่ามันก็ไม่ขยายนะ มันมีที่นี่ปีที่แล้วมันก็ขึ้นอีกขึ้นอีกแต่ว่ามันไม่เห็นมันขยายออกมาเลย ลูกมันก็ร่วงอยู่นะ ซิกทูน่าพี่น้องนี่ถนนเก่านะเนี่ย ถนนเนี่ย เนี่ยแต่ว่าเขาซ่อมแซมมันก็เลย ไม่ค่อยสวย เอาหางอีกาปิดแล้วเด้ ไป สามทุ่มแล้วเนาะ สามทุ่มมันยังแจ้งอยู่พี่น้องเมื่อนี้พระอาทิตย์ตกดินพุ่นละหาทุ่มเที่ยงคืนพุ่นละ สามทุ่มนะคะเงียบเนี่ย เขารอรถเมล์กัน สามทุ่ม เบิ่งแหน่ งามบ่บรรยากาศตอนสามทุ่มกว่า ยายพรมาอันบ้านพี่สาวแฟนละกะอัน พาแม่ย่าไปกินอาหาร Midsommar เฮือนเอื่อยเพิ่นน่ะล่ะ แต่บัดนี้เฮากัสิเมื่อก็เลยแวะมาเบิ่ง ต้นนี่แหละ เขาเอิ้นหยัง stång ธง ธง Midsommar อืมสวย Midsommar ตัดขึ้นมาแล้วนะ โอ้มีแต่ผู้ของท่านเลย ไม่สวยเลย ช่วงเขาเอิ้นเอียงก็ กลางฤดูร้อน สวยงามค่ะ ซิทูน่า โอ้ดอกไม้งามเด้อพี่น้อง อันนี้ดอกอย่างว่าเม็ดมีเม็ดมันนี่เม็ดมันนี่นี่ เอาไปปลูกบ้านเฮาได้บ่ แต่ว่ามันก็ไม่ขยายนะ มันมีที่นี่ปีที่แล้วมันก็ขึ้นอีกขึ้นอีกแต่ว่ามันไม่เห็นมันขยายออกมาเลย ลูกมันก็ร่วงอยู่นะ ซิทูน่าพี่น้องนี่ถนนเก่านะเนี่ย ถนนเนี่ย เนี่ยแต่ว่าเขาซ่อมแซมมันก็เลย ไม่ค่อยสวย เอาหางอีกาปิดแล้วเด้ ไป สามทุ่มแล้วเนาะ สามทุ่มมันยังแจ้งอยู่พี่น้องเมื่อนี้พระอาทิตย์ตกดินพุละหาทุ่มเที่ยงคืนพุละ สามทุ่มนะคะเงียบเนี่ย เขารอรถเมล์กัน สามทุ่ม บางแหน่ งามบ่บรรยากาศตอนสามทุ่มกว่า ยายพรมาอันบ้านพี่สาวแฟนละกะอัน พาแม่ย่าไปกินอาหาร Midsommar เฮือนเอื้อยเพิ่นนั่นล่ะ แต่บัดนี้เฮาก็สิเมื่อก็เลยแวะมาเบิ่ง ต้นนี่ล่ะ เขาเอิ้นหยัง stång ธง ธง Midsommar ตรงนี้มีร้านอาหารไทยอยู่นะ แต่โบสถ์ตรงนั้นโบสถ์เก่างามงามพี่น้องแต่ว่าหันมันเดึกแล้วเนาะบ่กล้าเข้าไปเด้ ถึงสิแจ้งสว่างก็ย้านอยู่เด้อค่ะ ไป เอาสิ ย่างเมื่อก่อน อุ้ยซ่อมถนน เดินกลับค่ะคุณผู้ชายรออยู่ แล้วแล้วบรึมมาบรึมมา ไป ย่างมา <laughs> เป็นผู้ชายรอ